พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่ Lobo ทู in วัน เครื่องแกงข่าไก่ แกงต้มข่าลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเครื่องแกงผสมกะทิของเรา เอ่อ เข้าที่ กับน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปค่ะ ไก่ข้าวโพดอ่อน ตะไคร้ หอมแดง เห็ดหอมสด พริกชี้ฟ้าแดง และใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ จากนั้นรอทุกอย่างให้สุก แล้วเดี๋ยวเรา ยกลงเสิร์ฟพร้อมกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบุกของเราค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการจัดจานนะคะ เมื่อเรานำเส้นบุกมาใส่ไว้ จัดจานในลักษณะนี้แล้ว แล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นบุกต้มข่าไก่ของเรา คราวนี้เราก็จะจะได้อิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวที่น่ารับประทานแบบนี้